สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาอยู่ในรายการ เหรียญเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านบนนะครับเขาก็จะเขียนไว้ว่าที่ระลึกกฐินสามัคคีครบรอบชาติการ143ปี รุ่นภาวนาบารมีนะครับชื่อรุ่นว่ารุ่นภาวนาบารมีนะครับ หลวงปู่ทิม เป็นเสมาย้อนยุคนะครับ เหรียญที่เพื่อนได้เห็นอยู่นะฮะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะด้านในของเขานะฮะจะเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับกล่องฝาใสแบบนี้เลยนะฮะ ผมเหลือแค่เหรียญเดียวเหรียญนี้ผมขออนุญาตเก็บนะครับ นะฮะเพราะราคาแพงมากเนื้อทองแดงผิวไฟแพงกว่ารายการที่16นะฮะเนื้อทองเหลืองนี้เองนะฮะแพงกว่าอีกนะครับรายการที่เพื่อนได้เห็นอยู่เป็นรายการที่13จัดสร้างเยอะกว่าแต่แพงกว่านะครับ จัดสร้างค่อนข้างเยอะแต่แพงกว่ารายการที่16เยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ผมมีรายการที่16นะฮะเป็นเนื้อ ทองเหลือง นะครับลงยาจีวรต่อโค้ดนะครับ ผ้ากำมะหยี่ด้านในเป็นสีชมพูนะครับเป็นกล่องฟ้าใส นะฮะแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเหรียญสวยงามมากนะครับนะ เหรียญสวยงามมากเลยนะครับนะ วันนี้มีมาให้ดู2รายการนะฮะรายการที่13กับรายการที่16นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับรายการที่13กันก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับต่อโค้ดอุใหญ่นะครับตรงสังกตินะฮะ ด้านล่างปลายสังกติมีทอทหารอยู่ด้วยนะครับรายละเอียดเหรียญนี้นะฮะเหมือนกันกับรุ่นแรกเลยนะครับนะ เขาทำออกมาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับกับรุ่นแรกนะครับ โอ้โหเหรียญสวยงามมาก ถ้าเหรียญนี้ทันนะหลวงปู่ทิมนะ ราคาเป็นแสนนะฮะผิวแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ แต่ถึงจะไม่ทันนะครับ ก็ราคาหลักพันนะฮะเหรียญนี้ขายกันอยู่ 1,200 1,300 นะครับ จัดสร้างเยอะกว่าด้วยนะฮะจัดสร้างเยอะกว่ารายการที่16นะครับแต่แพงกว่า นะครับ เดี๋ยวมารับชมด้านหลังนะฮะ นี่เห็นไหมเขาทำออกมาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับกับรุ่นแรกนะครับ โอ้โหดูหลังเหรียญหลังยันห้าแบบนี้นะฮะเหรียญนี้ มีรัน เลขโค้ดนะฮะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมได้หมายเลขโค้ด13457นะครับ13457เหรียญที่ระลึกครบรอบชาติการ143ปีนะครับ โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเยอะฮะเหรียญสวยมากนะครับนะ เหรียญสวยมากแล้วผมก็ไปจองต่อเข้ามานะฮะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ หาจองยกลังไม่ได้จริงๆพี่ณวันที่เขาเปิดจองผมหาจองยกลังไม่ได้จริงๆนะครับ ผมว่าจะยกลังมาเลยนะ แต่หาจองไม่ได้นะฮะก็ไปจองต่อเข้ามาก็โดนบวกไปนิดหน่อยนะครับ ผมก็เอามาเปิดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะฮะในราคาบวกเหมือนกันนะครับ ขอบวกมานิดนึงนะครับนะพอได้เป็นค่าขนมนะครับ นี่เลยนะฮะตัวเหรียญ เดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่16นะครับ เนื้อทองเหลืองลงยาจีวรกัน รายการที่16นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาจีวรนะครับต่อโค้ดณใหญ่นะฮะอยู่ด้านซ้าย นะครับปลายสังกติหลวงปู่นะฮะก็มีทอทหารอยู่ด้วยนะครับนะโอ้โหเหรียญนี้สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นงานลงยาด้วยนะครับนะโอ้โหสวยมากรายการนี้นะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับนะเหรียญละ 500-600 นะครับเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับ ราคามาแน่นอนยังไงก็มานะครับรุ่นนี้นะฮะ ถึงไม่ทันหลวงปู่นะแต่ราคาก็ขนาดนี้แล้วนะครับ ยังไงก็สุดปังแน่นอนนะครับ รายการนี้เนี่ยโอ้โหสวยมากนะครับ ถ้าทันหลวงปู่นะแล้วเป็นงานลงยาแบบนี้พี่เอ้ยราคาหลายแสนพี่ ถ้าเป็นเหรียญผิวแบบนี้นะราคาหลายแสนเลย แล้วก็มวลสารที่เขาได้นำมาทำนะฮะเป็นเนื้อทองเหลืองนอกนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนอกด้วยนะฮะ แผ่นจงแผ่นจานนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนอกด้วยนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังโอ้โหดูนะฮะดูนะ สวยงามมากนะครับนะ คือไม่มีที่จะตินะฮะรายการนี้คือแบบสุดนะครับนะ รายการนี้คือแบบสุดมากนะครับนะ ไม่มีที่จะติเลยนะครับ โอ้โหดูนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ เขาจะออกใน วาระกฐินนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาจะออกในวาระกฐินนะฮะ เดือนพฤศจิกายนนะครับ กำหนดวันรับพระนะฮะวันที่5ที่6พฤศจิกายนนะครับ แต่ก็ทางวัด เขาออกมาให้ก่อนนะครับก็ดีนะฮะเขาออกมาให้ก่อนก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับนะครับก็จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ นี่เป็นเหรียญที่ปลุกเสก หลายเกจิมากนะฮะแล้วพิธีเข้มขลังมากปลุกเสกไปวันที่1ตุลานะครับที่ผ่านมา เขาเพิ่งออกมาแจกจ่ายในหลังวันที่8นะครับ เขาเพิ่งออกมาแจกจ่ายในหลังวันที่8นะครับ เหรียญนี้นะฮะจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับตามซองนะครับ ตามซองปกติแล้วเขาจะใส่ซองมาให้นะครับ แต่ทางกรรมการหรือผู้จัดสร้างเขาก็เลย มองว่าใส่ซองมันจะดูไม่ค่อยสวยเขาก็เลย ได้มีการใส่กล่องมาให้นะครับนะได้มีการใส่กล่องมาให้ ก็รู้สึกค่อนข้างโอเคนะสำหรับการที่เหรียญที่ใส่กล่องมาให้เนาะ นี่เลยนะครับนะ โอ้โหตัวเหรียญได้ แบบตัวเหรียญได้แบบถูกใจมากนะครับผมไม่ทันนะฮะผมไม่ทันรุ่นแรกนะครับผมก็เก็บรุ่นนี้เอานะครับ นะฮะผมก็เก็บรุ่นนี้เอานะฮะไม่เป็นไรนะฮะราคา400นะฮะ500 600แล้วแต่คนแล้วแต่ต้นทุนของใครของมันนะครับ ต้นทุนของผมมาค่อนข้างแพงนะครับ ผมมีแค่19องค์เท่านั้นนะครับ ผมได้มาแค่19องค์ไปจองต่อเข้ามานะครับ เก็บผมไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายก็ได้นะครับ ผมว่าคนที่เขาจองยกลังมาเขาน่าจะเอามาเปิดถูกกว่าผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะ ส่วนผมก็เปิดในราคานี้เลยนะฮะ500-600นะฮะ นะครับก็ใครที่โอเครับได้นะครับก็ ผมแบ่งปันให้นะครับ ก็ไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้นะครับนะผมไม่ว่าอะไรเลยนะครับนะเพราะผมเนี่ยตั้งใจที่จะ จองมาเก็บไว้เลยนะ ผมตั้งใจจองที่จะจองมาเก็บไว้เลยเพราะว่าเป็นวาระกฐินสามัคคีด้วยนะครับเป็นงานบุญนะครับวัดจัดสร้างแท้ๆทำไมเราจะเก็บไม่ได้นะครับ ทำไมจะเก็บไม่ได้นะครับนะ นี่เลยเหรียญสวยๆงามๆแบบนี้นะครับเก็บไปไม่มีผิดหวังครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่16นะฮะถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อนะฮะไว้ใต้คลิปนะครับอยู่ด้านล่างก็เข้ามาสอบถาม ได้นะฮะ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมไม่จำกัดนะฮะใครอยากจะปิดเท่าไหร่ก็ปิดไปนะครับผมไม่จำกัดนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับสุดท้ายนี้นะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคนละ1ไลค์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปนะฮะใหม่ๆที่ผมอัพลงใน YouTube นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ